สวัสดีค่ะ พี่เมย์จาก YouTube ช่อง Mathineehandmade สำหรับคลิปนี้พี่เมย์จะสาธิตวิธีการถักหมวกจากไหมขนแกะ เป็นไหมเหลือบถักเส้นเดียว นุ่มๆ ฟูๆ แบบนี้ เป็นลายที่พี่ใช้ถักลายพับนะคะ ลายพับหรือ half double crochet ดึงฟูขึ้นมาสี่หลัก สี่หลักสามหลักถักได้หมด งานจะนุ่มค่ะ ยืดหยุ่นอุ่นสบาย เป็นหมวกที่พี่สาธิตวิธีการถักจากข้างล่างขึ้นมา ตรงนี้เป็นขอบ ถ้าใครต้องการใส่ที่มันเป็นพับขอบขึ้นก็เพิ่มตรงนี้นะ ดูรายละเอียดในคลิปค่ะ พี่เมย์มีสาธิตวิธีถักให้ดู วิธีถักจากข้างล่างขึ้นข้างบนมันจะเป็นเทคนิคเดียวกันกับเวลาเราถักงานนิตติ้ง งานจะมาลดตรงกลางหมวก แบบนี้ค่ะ นุ่มๆ อุ่นๆ สบายๆ ลายนี้ถักเสร็จไวค่ะ สวย ดูรายละเอียดแล้วลงมือถักได้เลยค่ะ แนะนำอุปกรณ์สำหรับถักหมวกใบนี้ พี่จะใช้ไหมขนแกะค่ะ เป็นไหมเหลือบ เวลาถักถักเส้นเดียว เข็มโครเชต์สำหรับใบนี้พี่จะใช้เข็มโครเชต์หัวขนาดสี่มิลค่ะ ขนาดหัวคือตรงนี้ ถ้าเข็มที่ทดแทนได้ ลองเข็มทองสองหัวเบอร์ห้าทับศูนย์นะคะ ทดแทนได้กับเข็มสี่มิล เข็มเย็บไหมพรมค่ะ เอาตรงนี้หัวใหญ่ๆนิดนึง จะได้ใส่เข้าไปในขนแกะได้ แล้วก็ marker ค่ะ อุปกรณ์เรามีเท่านี้ เราจะเริ่มต้นงานจากด้านล่างขึ้นด้านบน เวลาเราถัก เราจะเริ่มโดยการถัก double crochet แบบไม่มีโซ่ รายละเอียดพี่เมย์จะลงไว้ที่คลิป ซี อาร์ โอ ศูนย์หนึ่งสามสี่ พี่จะเริ่มต้นให้ดูค่ะ เวลาเริ่มต้น double crochet คือ F คือพอหนึ่งคอ เริ่มแบบนี้นะ เราจะเริ่มถักด้วยโซ่สามนะคะ พอโซ่สามเสร็จพันหัวเข็ม แทงลงมาตรงหลักที่หนึ่ง ขึ้นมามันจะมีอยู่สามหลัก รวบหลักแรกก่อน เพื่อให้ตรงนี้เป็นสัน และมันจะมีอยู่สามหลัก ถัก double crochet ค่ะ รวบสอง รวบสองแบบนี้ พันหัวเข็ม แทง เวลาแทงตรงนี้ต้องมีสองห่วง ขึ้นมามีสาม รวบหลักที่หนึ่งไปก่อน เพื่อให้ตรงนี้เป็นด้านล่างของลาย แล้วถัก double crochet double crochet คือรวบสอง สองครั้ง ถักไปแบบนี้ ทีนี้งานจริงเราเวลาเราถัก เราจะถักจากขนแกะ มันจะมองไม่เห็น ตัวนี้รายละเอียดดูตามไปดูได้ที่คลิปนะ พี่เมย์ลงไว้ รหัส ซี อาร์ โอ ศูนย์หนึ่งสามสี่ ทีนี้เรามาดูงานเราค่ะ งานจริงเราจะถักจากไหมขนแกะ งานออกมาจะนุ่มๆแบบนี้ ถักวิธีเดียวกัน เหมือนที่พี่สาธิตให้ดูเมื่อกี้ แต่มันจะมองไม่เห็น เราจะต้องใช้มือระแหวกนะคะ พันหัวเข็ม แทงลงไปข้างล่าง ขึ้นมามีสาม รวบห่วงแรกซ้ายมือก่อน แล้วเหลืออยู่สามห่วง ถัก double crochet double crochet รวบทีละสอง สองครั้งแบบนี้ เราจะถักเป็นเส้นตรงออกมาเท่ากับรอบศีรษะเราค่ะ หมวกใบนี้พี่เมย์จะเริ่มห้าสิบห้าเซน เวลาเราวัด วางชิ้นตรงนี้ไว้กับพื้นนะคะ พื้นระนาบ แล้ววัดออกมาค่ะ ให้ได้ห้าสิบห้าเซน เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อเพื่อเริ่มขึ้นลาย เวลาเราเริ่มงานที่เป็นงาน double crochet แบบไม่มีโซ่ งานมันจะมีสองด้านนะคะ ด้านนี้เป็นด้านฐาน ด้านนี้เป็นด้านที่เป็นที่เราถักด้านบนที่เป็น double crochet เวลาเราจะเริ่มถักลาย เราจะเอาด้านนี้ไว้ด้านล่าง ด้านนี้จะอยู่ด้านบน วิธีเชื่อมต่อ จับงานชนกัน อย่าให้บิด เอาเข็มแทงเข้าไปค่ะ อันนี้เป็นหางมัน เชื่อมแบบนี้จะง่ายที่สุด เชื่อมโดยการแทงดึงผ่าน สองจุดค่ะ ลายจะเชื่อมกัน ตรงนี้เราก็ถักโซ่ ตรงนี้เป็นตัวหางที่เราเริ่มตอนแรก เราจะกลับด้านงาน เราจะเอางานด้านบนลงข้างล่างเพื่อเป็นขอบ ด้านตรงนี้ที่อยู่ด้านล่างเรากลับขึ้นข้างบน เราจะเริ่มถักขอบโดยการถัก half double crochet เกี่ยวหน้ากับเกี่ยวหลัง ตรงนี้เราขึ้นโซ่สอง โซ่สองจะเป็น half double crochet เกี่ยวหน้าหลักที่หนึ่ง อันต่อไปจะเกี่ยวหลัง เวลาเกี่ยวหลังเราก็แทงจากข้างหลังค่ะ ผ่านมาแบบนี้ งานจะขึ้นด้านหลัง ขึ้นมาสามหลักแล้วรวบพร้อมกัน อันนี้เป็นเกี่ยวหน้า ขึ้นมาสามหลักรวบ เกี่ยวหลัง แทงด้านหลัง ผ่านตรงกลางของลาย ขึ้นมาสามหลักแล้วรวบ พันหัวเข็ม ดึงขึ้นมาสามค่ะ แล้วรวบ ถ้าแทง ถ้าเป็นเกี่ยวหลังก็พันหัวเข็มก่อน แทงจากข้างหลัง หัวเข็มจะโผล่มา ดันกลับ ผ่านไปที่ตัวนะคะ แล้วก็รวบ อันนี้เกี่ยวหน้า half double crochet crochet ก็คือตัว T อะค่ะ คือพันควักธรรมดา พันหัวเข็ม ด้านหลัง หน้าหลังหน้าหลังสลับกัน เดี๋ยวเราจะปิดงานแถวที่หนึ่ง ตรงนี้ยังเป็นขอบหมวกอยู่ หมวกใบนี้เราจะถักจากข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ เกี่ยวหน้า อันนี้เกี่ยวหลัง คลิปพี่เมย์ทำเป็นคลิปตัดต่อ ถ้าไวไปกดหยุดดูตรงไหนไม่ทันกดย้อน ทำความเข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักนะ อันนี้เกี่ยวหลัง เกี่ยวหน้าค่ะ ถักวนมาเดี๋ยวงานจะมาปิดตรงนี้ ตรงจุดเริ่มต้น ขอบหมวกตอนที่เราเริ่มเราเริ่มด้วยโซ่สอง โซ่สองจะแทน half double crochet เกี่ยวหน้า ลายมันจะถักวนมาหน้าหลังหน้าหลังสลับกัน งานตรงนี้จะจบด้วยเกี่ยวหลัง แล้วจะครบรอบพอดี พอเกี่ยวหลังเสร็จแล้วเวลาเราปิดงานตรงนี้เป็นโซ่ เวลาเราถักงานที่เป็นไหมขนแกะนะคะ เนื่องจากไหมมันฟู เวลาถักเราต้องแหวกลายนิดนึง เพราะเราจะมองไม่เห็น ตรงนี้ปิดงานค่ะ ปิดงานเวลาหลักนี้เป็นเกี่ยวหน้าเราจะแทงด้านหลังมา แทงด้านหลังแล้วดึงผ่าน โซ่สอง แถวต่อไปของการถักขอบ ตรงไหนเป็นเกี่ยวหลัง ถักเกี่ยวหลัง ตรงไหนเป็นเกี่ยวหน้า ถักเกี่ยวหน้า โซ่สองแทนเกี่ยวหน้า ต่อไปเราถักเกี่ยวหลัง พันหัวเข็ม ถักเกี่ยวหลัง หมวกใบนี้ถ้าคุณจะถักเป็นขอบแบบพับได้ ถักสูงขึ้นมาประมาณสี่นิ้วค่ะกำลังสวย แต่ถ้าจะถักแบบไม่พับขอบ ก็ประมาณสองนิ้ว สองนิ้วก็สี่แถวค่ะ อันนี้เป็นแถวที่สาม เดี๋ยวพี่จะถักอีกหนึ่งแถว ถ้าเป็นของเด็กก็ลดลงตามส่วน ถ้าเป็นเด็กเล็กเลย ขอบถ้าไม่พับหนึ่งนิ้วก็พอ ถ้าพับก็สองนิ้ว ความสูงของหมวก ถ้าเป็นหมวกของผู้ใหญ่ รวมขอบด้วย รวมขอบด้วยนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่พับขอบ คุณพับขึ้นไปก่อนแล้วคุณค่อยวัด รวมขอบด้วย วัดจากฐานสูงขึ้นไป รวมกันได้เก้านิ้ว แล้วเราค่อยลดกลาง หมวกใบนี้พี่จะถักแบบไม่พับขอบ เพราะฉะนั้นขอบพี่จะถักสองนิ้ว ตัวหมวกจะถักเจ็ดนิ้ว ขนาดปรับได้ค่ะ ปรับได้ตามความต้องการ ถ้าเป็นของเด็กเล็กเลย เด็กจิ๋วเลย ความสูงก็จากขอบวัดขึ้นมาประมาณสี่นิ้วก็ลดกลางหมวกได้ ถ้าเป็นของเด็กโตขึ้นมานิดนึงก็ห้าถึงหกนิ้วค่ะ ไหมขนแกะมันจะเป็น เป็นงานที่นุ่ม แต่ไม่ยืดหยุ่นเหมือนไหมพรม ใส่จะนุ่ม เสร็จไว เสร็จไวค่ะ ใช้เข็มหัวใหญ่ๆเข้าไว้ เวลาถักต้องแหวกลายนิดนึง เพราะมันจะมองไม่เห็นนะคะ ต้องเอามือแหวก ถักขอบสูงตามต้องการ ต้นแบบพี่จะถักสี่แถว คือสองนิ้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มถักลายหมวกค่ะ ต้นแบบนะคะ ขอบหมวกพี่เมย์จะถักสี่แถวความสูงได้สองนิ้ว หลังจากที่เราปิดงานตรงนี้เสร็จแล้วเราจะเลื่อนห่วง เวลาเราเลื่อนห่วงแทงลงไปตรงช่องนี้ค่ะ แทงขึ้นมาแล้วดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้วลายเราจะเริ่มตรงนี้นะ ขึ้นด้วยโซ่สอง ลายเราจะเป็นลาย half double crochet ดึงสูงสี่หลักแล้วรวบ โซ่สองแทนหลักที่หนึ่งพันหัวเข็มค่ะ ดึงสูงหลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ รวบแล้วโซ่หนึ่ง อันนี้คือลายที่หนึ่ง ลายที่สอง ให้ดูตรงที่มันเป็นเกี่ยวหน้า เราจะลงช่องนี้ ช่องที่ถัดจากเกี่ยวหน้ามา พันหัวเข็ม ดึงสูงค่ะ ดึงสูงประมาณ ประมาณเซนครึ่ง ถ้าชอบลายใหญ่กว่านี้ก็ดึงสูงได้อีก สาม สี่ ดึงสูงสี่ครั้ง รวบค่ะ แล้วโซ่หนึ่ง ลงตรงนี้ ลงตรงนิ้วที่พี่โผล่ออกมา ที่มันอยู่เลยจากตัวที่เป็นเกี่ยวหน้า หนึ่ง สอง สาม ใช้นิ้วนี้ช่วยค่ะ นิ้วขวา นิ้วกลางข้างขวาช่วย ดึงขึ้นมาสี่ รวบผ่านแล้วโซ่หนึ่ง ลายเราจะเป็นแบบนี้ เป็นฟูฟู นุ่มๆ ลงตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดึงสี่ รวบ แล้วโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม ลงตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดึงสี่ รวบ โซ่หนึ่ง ถักแบบนี้วนรอบ เราจะได้เป็นงานที่มันออกมาเป็นก้อนกลมๆ ฟูๆ แบบนี้ เวลาลงลงตรงนี้นะคะ ลงตรงนี้ ลงหลักที่มันถัดจากเกี่ยวหน้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีปิดงานแถวที่หนึ่งของตัวลาย สี่ค่ะ รวบ โซ่หนึ่ง ปิดงานลายแถวที่หนึ่ง พอเราถักวนมาจนมาถึงตรงจุดเริ่มต้น ตรงนี้เราปิดโดยการถักโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วเราแทงแบบนี้ แทงดึงผ่าน ถ้าอย่างนี้ ตัวลายเราจะขึ้นไม่ได้นะคะ เราไม่ถักโซ่ ดูนะ วิธีปิด สำหรับแถวที่หนึ่งปิดแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราไม่ถักโซ่ เราแทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ขึ้นมามีสองห่วงแล้วเรารวบ เพื่อให้ลายต่อไปแถวที่สองมันขึ้นตรงกลาง แถวที่สองเราจะขึ้นด้วยโซ่สอง แล้วเราจะดึงแค่หนึ่ง ค้างไว้แบบนี้ก่อน ตอนที่ปิดงานเราจะวนกลับมาเพื่อถักอีกสองหลัก ตรงนี้โซ่หนึ่งเสร็จแล้วเราลงช่องที่สองต่อ ดึงลายต่อค่ะ ดึงสี่ รวบ โซ่ ดึงสูงจะยิ่งสวยนะคะ เพราะว่างานมันจะเป็นนุ่มๆฟูๆอยู่แล้ว สาม สี่ รวบ โซ่ มันจะลงตรงกลางระหว่างลายพอดี พันหัวเข็มค่ะ ดึงสูง สอง สาม สี่ รวบ โซ่ พันหัวเข็ม ลงในช่อง ถักวนไปเดี๋ยวจะมาปิดงานแถวที่สอง สาม สี่ รวบ แล้วก็โซ่ งานจะฟูๆนุ่มๆแบบนี้ เราจะปิดงานแถวที่สองค่ะ ลายนี้ดึงสูงจะสวยนะคะ เพราะว่าไหมมันฟูอยู่แล้วมันจะเห็นก้อนฟูชัด ตอนที่เราเริ่มตรงนี้เราเริ่มด้วยโซ่สอง แล้วเราดึงแค่หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปิดงานเราดึงเพิ่มอีกสอง หนึ่งค่ะ สอง แล้วแทงไปด้านบน แทงไปแบบนี้ นี่นะ ตรงช่องนี้นะ รวบพร้อมกัน แล้วก็โซ่หนึ่ง อันนี้เป็นวิธีปิดงานอีกหนึ่งวิธี แล้วลายมันจะเริ่มตรงนี้ ลองดูค่ะ ปิดได้สองวิธี วิธีแรกก็คือขึ้นมาเลย ขึ้นครบตรงนี้ แล้วจบด้วย จบด้วยลายซิงเกิล หรือจะขึ้นสอง แล้วกลับมาจบด้วยลายเบี่ยงแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราจะขึ้นครบเลยตรงนี้เราก็ขึ้นด้วยโซ่สอง แล้วถักดึงสาม อันนี้ก็เป็นวิธีที่หนึ่ง แล้วก็ถักลูกวนไป ตอนที่กลับมาจบมันจะถักลายนี้ แล้วไม่ถักโซ่ ดึงด้วย ดึงลายลงมาตรงกลาง เป็นลายซิงเกิล เดี๋ยวปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งแถวนี้ ปิดงานแถวสุดท้ายก่อนที่จะลดกลางหมวกค่ะ หลังจากที่เรารวบเสร็จแล้ว เวลาเราปิดงานแต่ละแถวให้ปิดแบบนี้นะ อันนี้ไม่ต้องถักโซ่ เอาเข็มเนี่ยค่ะ แทงลงไปตรงช่อง แล้วดึงผ่านออกมา มันจะมีสองห่วง แล้วเราค่อยรวบตรงนี้ เพื่อให้แถวต่อไปมันขึ้นตรงกลาง เราจะเริ่มลดกลางหมวกแถวที่หนึ่ง เริ่มตรงนี้ด้วยโซ่สอง ถักลายที่หนึ่งค่ะ ดึงสาม โซ่สองเป็นการดึงครั้งที่หนึ่ง พอดึงครบแล้ว ถ้าปกติถ้าเราจะถักต่อเราต้องรวบ อันนี้เรายังไม่รวบค่ะ พันหัวเข็ม ข้ามมาอีกช่องหนึ่ง ดึงสี่เหมือนกัน สอง สาม สี่ เท่ากับว่าเราจะรวบทีเดียวแปดหลัก รวบ แล้วก็โซ่ ลายจะกลายเป็นลายหัวใจแบบนี้ ต่อไป ลงหลักนี้นะ รวบสองช่องเข้าด้วยกัน ดึงหนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็ม ข้ามมาดึงฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ รวบพร้อมกัน แล้วคั่นด้วยโซ่หนึ่ง รวบสองกีบพร้อมกัน วนรอบค่ะ ลงตรงนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีปิดงานเพื่อจะลดแถวต่อไป ดึงสี่ ยังไม่รวบ หนึ่ง สอง สาม สี่ รวบแปด โซ่หนึ่ง ตอนที่ลดกลางหมวกนะคะ เราจะลดทีละคู่แบบนี้ ทีละคู่ ทีละคู่ วนมาจนมาถึงตรงจุดเริ่มต้น ถ้าจุดเริ่มต้นมันเป็นเลขคี่ก็ไม่เป็นไร ตรงนี้หลักเดียว แล้วเราก็รวบเลยค่ะ พอรวบเสร็จแล้วปิดงาน ปิดงานเหมือนเดิม แทงลงไปตรงช่องตรงนี้ แล้วดึงไหมออกมาสองห่วง แล้วรวบ ลดแถวที่สอง มันจะขึ้นตรงนี้เหมือนกัน พันหัวเข็ม ช่องที่หนึ่ง แล้วข้าม พันหัวเข็มช่องที่สอง รวบ โซ่หนึ่ง แล้วมันก็จะข้ามมาสองช่องทางนี้ เนี่ย แล้วก็ข้ามมาทางนี้ รวบ โซ่หนึ่ง หลังจากลายที่มันลงตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ มันจะข้ามมาเพื่อรวบหลักฝั่งทางนี้ รวบ โซ่หนึ่ง รวบแบบนี้มาเรื่อยๆค่ะ จนตรงกลางเหลือช่องเล็กที่สุดแล้วเดี๋ยวเราจะรูดกลาง เราจะลดมาเรื่อยๆนะคะ จนตรงกลางเนี่ยเหลือช่องนิดเดียว ปิดงานค่ะ โซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งเสร็จแล้วแทงลงไปตรงคู่ถัดไปตอนที่เราเริ่มต้น แล้วดึงไหมผ่านออกมา ดึงไหมตรงนี้ แล้วเราดูนะคะ มันยังเหลือช่องว่างนิดนึง เราใช้เข็มสอดช่วย เข็มเป็นเข็มสอดเป็นเข็มเย็บไหมพรม เอาเข็มหัวใหญ่หน่อยค่ะ เราจะรูดตรงกลางค่ะ เวลาเราจะรูด เราก็ใช้เข็มตัวเนี้ย ไล่ไปตามงาน ไล่เหมือนกับตอนที่เราจะเย็บผ้า เราจะเนาผ้า แทงไปตามช่วงลาย การถักงานจากข้างล่างขึ้นข้างบน ถ้าถักหมวกมันจะเสร็จไว แล้วเวลาลดกลางหมวกก็ไม่ยุ่งยากเหมือนตอนที่เราเริ่มถักจากตรงกลางลงมา ลองดูนะคะ ลองปรับใช้ดู ตรงนี้เราก็รูด เนี่ยค่ะ มันก็จะชิด แล้วเราก็ซ่อนไหมข้างใน ติดปอมหรือไม่ติดปอมก็ได้ ถ้าจะติดปอมก็พี่จะใส่คลิปลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ เป็นวิธีทำปอมๆจากขนแกะ ไหมอย่างอื่นถักได้ไหม ถักได้ค่ะ แต่ความนุ่มจะไม่เท่ากับไหมขนแกะ ลองดู นี่เราก็ซ่อนปลายไหมด้านใน เวลาถักใช้เข็มหัวใหญ่เข้าไว้นะคะ จะเสร็จไว หนึ่งม้วนที่เห็นนะคะ เหลือไหมเท่านี้ หนึ่งใบได้หนึ่งม้วนพอดี เราก็จะได้เป็นหมวก นุ่มๆ ลาย ลายพับ ลายฟูๆ แบบนี้นะคะ ลองปรับใช้ดูค่ะ นุ่มอุ่นสบายนะคะ เสร็จไว ได้ทันใช้หนาวนี้แน่นอน ช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์ดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ พบกันคลิปถัดไปที่ YouTube ช่องพี่เมย์ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถูกใจกดติดตาม YouTube ช่องพี่เมย์นะคะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ